สวัสดีค่ะวันนี้นะคะข่าวดีสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดกระดูกค่ะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาปวดเข่านะคะหรือว่าคนที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายถ้าหากว่ามีปัญหานี้ลุกก็โอยนั่งก็โอยนะคะไม่ควรพลาดไลฟ์สดครั้งนี้ค่ะเพราะวันนี้นะคะยินก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าใครก็ตามที่กำลังตามหานะคะผลิตภัณฑ์สักตัวที่จะมาช่วยแก้หรือว่าบรรเทานะคะอาการเจ็บปวดพวกนี้ไม่ควรพลาดไลฟ์สดครั้งนี้ค่ะและตอนนี้ค่ะยินก็อยู่กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะหรือว่านม DulySure นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้นะคะรับประกันได้เลยว่าตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะตัวนี้นะคะนอกจากเขาจะมีส่วนผสมหรือว่าสารสกัดต่างๆนะคะที่จะเข้าไปช่วยตอบโจทย์แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดตัวนี้เนี่ยยังได้รับการรับรองมาตรฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นอย.นะคะรวมไปถึง เอฟ ดี เอ หรือว่า จี เอ็ม พี ต่างๆคือมั่นใจได้เลยค่ะว่าตัวนี้เนี่ยปลอดภัยอย่างแน่นอนและที่สำคัญค่ะเดี๋ยวในช่วงท้ายของการไลฟ์สดนะคะยินจะมีโปรโมชั่นพิเศษและย้ำเลยนะคะว่ามีเฉพาะในไลฟ์สดครั้งนี้เท่านั้นถ้าหากว่าคุณลูกค้านะคะไม่อยากพลาดติดตามไลฟ์สดครั้งนี้ให้จบนะคะแล้วก็ใครที่ยังลังเลอยู่เนี่ยยินบอกเลยค่ะว่าไม่ต้องรอแล้วค่ะเพราะว่าในไลฟ์สดนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนนาทีทองเลยนานๆทีเนี่ยเราจะจัดไลฟ์สดแบบนี้แล้วก็กระหน่ำ special โปรโมชั่นลดราคาพิเศษแบบนี้ให้คุณลูกค้าค่ะสำหรับตัวนม DulySure ตัวนี้นะคะใครทานได้บ้างอันนี้บอกเลยว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะรวมไปถึงค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีปัญหาปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะคะไม่ควรพลาดจริงๆตัวนี้เนี่ยเขาให้ทานวันละเพียงแค่สองครั้งนะคะแล้วก็หนึ่งกระป๋องตัวนี้ทานได้ถึงเจ็ดวันตัวนม DulySure ของเราตัวนี้นะคะยินต้องบอกว่าเขามีส่วนผสมหลักๆนะไม่ว่าจะเป็นตัววิตามิน ดี สาม วิตามิน เค สอง นะคะแล้วก็มีตัวแคลเซียมนาโนมีอควาเอฟนะคะซึ่งวิตามินแต่ละตัวของเขาเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเข้าไปช่วยตอบโจทย์แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะและที่สำคัญเลยตัวนี้นะคะใครที่เป็นโรคกระดูกพรุนนะคะหรือว่าใครที่มีแบบปัญหาไขข้ออักเสบไขข้อเสื่อมตัวนี้เนี่ยช่วยได้อย่างแน่นอนที่สำคัญค่ะเขาบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าทานต่อเนื่องนะคะเจ็ดวันแรกเนี่ยคุณจะเห็นผลแล้วนะคะก็คือความรู้สึกชาต่างๆตามแขนตามขามันจะค่อยๆลดลงแล้วก็สิบสี่วันค่ะหรือว่าสองวีคนะคะจะเริ่มรู้สึกเลยว่าอาการอักเสบปวดเมื่อยต่างๆเนี่ยมันบรรเทาลงได้อย่างแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วถ้าหากว่าทานต่อเนื่องนะคะ สิบห้าถึงสามสิบ วันเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหเราสามารถขยับร่างกายได้แบบง่ายขึ้นเวลาจะลุกหรือจะนั่งอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกเลยว่ามันไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าใครเนี่ยที่ยังลังเลอยู่วันนี้ค่ะเราก็มีรับประกันด้วยค่ะถ้าหากคุณลูกค้านะคะสั่งผ่านไลฟ์สดตอนนี้นะคะรับประกันค่ะอันดับแรกเลยของแท้แน่นอนถ้าหากพบว่าเป็นของปลอมคืนเงินทันทีแล้วก็ที่สำคัญค่ะมุ่งมั่นได้เลยนะคะมั่นใจได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานแล้วก็มีอย.ด้วยนี่เลยค่ะเราก็มีอย.โชว์อยู่ด้านนี้เลยนะคะแล้วก็อันดับสามค่ะวันนี้นะคะใครที่ยังลังเล เรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับ Special Promotion นะคะเฉพาะไลฟ์สดครั้งนี้เท่านั้นเลยนะคะคุณลูกค้าที่สั่งซื้อกับเรากดผ่านไลฟ์สดของเราครั้งนี้ซื้อสามกระป๋องฟรีหนึ่งกระป๋องเลยทันทีค่ะแล้วก็ซื้อสี่กระป๋องฟรีสองกระป๋องซื้อห้ากระป๋องนะคะแถมไปเลยสามกระป๋องโอ้โหคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะคุณลูกค้ายินย้ำเลยนะคะว่าเฉพาะในไลฟ์สดครั้งนี้เท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะเรารับประกันในความพึงพอใจเลยค่ะลูกค้าเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปนะคะกลับมาซื้อซ้ำกันหมดเลยนี่การันตีได้จากยอดออเดอร์ของเรานะคะที่เยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะหลายๆท่านจะเห็นว่าเราจะมีคอมเมนต์จากลูกค้าที่ใช้ได้จริงเนี่ยโอ้โหเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาซื้อซ้ำกันค่อนข้างเยอะมากเลยนี่เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านนี้นะคะก็มีบอกเลยนะคะว่านี่กลับมาซื้อซ้ำแล้วรอบที่สองเพราะว่ารอไลฟ์สดครั้งนี้มานานมากเออเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สักครู่นะคะสำหรับคอมเมนต์เนี่ยก็จะโอ้โหเราจะเห็นได้เลยว่าลูกค้าบอกว่าของใช้ดีมากๆคุณแม่ชอบมากๆเลยครับซื้อซ้ำให้คุณแม่เป็นรอบที่สามแล้วโอ้โหขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณลูกค้าคืออย่างที่บอกค่ะอยากให้มั่นใจจริงๆนะว่าตัวนม DulySure ของเราเนี่ยใครใช้นะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกจริงๆตัวนี้เนี่ยคือใช้แล้วประทับใจทุกท่านเลยเพราะมันเห็นผลจริงค่ะลูกค้าเจ็ดวันรู้สึกได้เลยว่าอาการชาต่างๆหายไปสิบสี่วันอาการแบบปวดอาการอักเสบต่างๆมันจะลดลงคือบางคนเนี่ยปวดถึงขั้นนอนไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือกินต่อเนื่องไปเลยค่ะลูกค้าสามสิบวันหกสิบวันนะคะรับประกันได้เลยว่าคืออาการปวดต่างๆเนี่ยจะหายไปแล้วก็คือดีขึ้นอย่างแน่นอนรวมไปถึงใครที่มีปัญหานะคะอย่างบางท่านเนี่ยมีคนที่บ้าน ที่ปวดเข่าใช่ไหมคะเขาจะไม่ค่อยอยากออกไปไหนเพราะว่าเวลาเดินเวลาออกไปทำกิจกรรมต่างๆมันจะรู้สึกแบบไม่คือใช้ชีวิตได้ไม่สะดวกแต่ถ้าได้รู้จักกับนม DulySure ตัวนี้นะคะแล้วทานต่อเนื่องสามสิบวันหกสิบวันยินรับประกันได้เลยค่ะว่าอาการปวดต่างๆอาการอักเสบต่างๆนะคะจะดีขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็วิธีการรับประทานนะคะง่ายมากๆในหนึ่งกระป๋องนี้นะคะเขาก็จะมีช้อนให้คือเราสามารถชงนะคะกับน้ำหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตรได้เลยอ่าใส่น้ำลงไปแล้วก็ตักนมนะคะสองหรือว่าสามสกู๊ปก็พอแล้วค่ะแล้วก็คนนี่เลยให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ดื่มค่ะตัวนี้นะคะเป็นรสวานิลาหวานอ่อนๆค่ะและที่สำคัญตัวนี้ใครที่แพ้แลคโตสเนี่ยก็สามารถทานได้ด้วยนะคะลูกค้าและยินย้ำว่าทานเพียงวันละสองแก้วในช่วงเวลาที่ท้องว่างเท่านั้นค่ะรับประกันเลยว่าลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำเหมือนลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่ทักมาแล้วก็รีบมาสั่งตอนนี้นะคะโอ้โหออเดอร์ตะกร้าแบบรัวมากๆยินย้ำเลยวันนี้วันเดียวเท่านั้นไลฟ์สดนี้ไลฟ์เดียวเท่านั้นนะคะที่ลูกค้าเนี่ยจะมีโอกาสได้ ซื้อนม DuLyn Sure ในราคาที่เรียกได้ว่าเป็น special promotion ซื้อ สาม แถม หนึ่ง ซื้อ สี่ แถม สอง และซื้อ ห้า แถม สาม นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคุณลูกค้าท่านใดที่ยังลังเลอยู่รีบกดตะกร้าสั่งเข้ามารัวๆได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะนี่เลยจากยอดออเดอร์นะคะ ก่อนที่ของจะหมดย้ำเลยค่ะว่าเรามีจำนวนจำกัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ special ในไลฟ์นี้เท่านั้นคุณลูกค้าที่กำลังดูอยู่นะคะ และตอนนี้ค่ะก็มีคุณลูกค้านะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากเลยว่านี่อาการปวดนะคะน้อยลงมากๆข้อต่อยืดหยุ่นมากขึ้นถือเป็นทางออกที่ดีเนาะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาช่วยกัน support แล้วก็เออต้องบอกว่าตัวนม DuLyn Sure ของเราเนี่ยยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ช่วยให้คุณลูกค้านะคะหายจากอาการเจ็บปวดต่างๆค่ะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าสั่งในไลฟ์นี้กับเรานะคะมั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะและเรานะคะก็มีการให้บริการดูแลลูกค้าอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งดังนั้นนะคะวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่ยังลังเลต้องรีบแล้วนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่า product ของเราเนี่ยที่นำมาจัด special promotion ครั้งนี้หมดนะคะก็คือหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้าที่สั่งไปแล้วแล้วอยากจะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆสามารถ inbox เข้ามาที่แฟนเพจของเราได้เลยแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมไหมว่าจะเป็นในเรื่องของอยากจะทราบว่าเออวิธีการรับประทานยังไงหรือว่ามีส่วนผสมอะไรที่เป็นแบบว่าเออเราอยากจะรู้โดยตรงอันนี้คือย้ำอีกครั้งว่าสามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจได้เลยนะเพราะว่าเรามีแอดมินเนี่ยดูแลบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะซึ่งย้ำอีกครั้งนะคะว่า Special Promotion นี้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นดังนั้นคุณลูกค้าค่ะท่านใดนะคะที่ยังลังเลอยู่รีบเลยค่ะย้ำอีกครั้งโปรโมชั่นของเราซื้อสามแถมหนึ่งซื้อสี่แถมสองและซื้อห้าแถมสามค่ะโอ้โหแบบมันว้าวมากๆนะตอนนี้ยินไม่อยากให้ทุกท่านพลาดแล้วก็ใครที่ยังลังเลหรือว่ายังรู้สึกว่าเอ๊ะนมเออนม DuLyn Sure ตัวนี้เนี่ยมันจะตอบโจทย์กับเราจริงไหมลองสั่งไปเลยค่ะแล้วก็จะเหมือนกับลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่คอมเมนต์กลับมาโอ้โหนี่เป็นร้อยเลยนะคะว่ากลับมาซื้อซ้ำครั้งที่สองครั้งที่สามกันแบบเราทีมงานเห็นแล้วก็รู้สึกใจชื้นมากๆเพราะเรารู้ดีค่ะว่าปัญหาการปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะคะเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยมันจะทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยคือไม่เหมือนเดิมเวลาเราอยากจะลุกเดินหรืออยากจะทำอะไรเงี้ยมันก็จะไม่คล่องตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะจาก DuLyn Sure ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากลไม่ว่าจะเป็น อย.นะคะหรือว่าเป็น เอฟ ดี เอ รวมไปถึง ไอ เอส โอ ด้วยนะคะเราก็ได้รับมาตรฐานหมดเพราะฉะนั้นมั่นใจปลอดภัยแน่นอนทานเจ็ดวันรู้สึกได้เลยนะคะว่าความปวดความชาต่างๆมันหายไปค่ะสิบสี่วันมันจะดีขึ้นอาการปวดต่างๆนะคะที่รู้สึกว่ามันอักเสบอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นและถ้าหากทานครบ สิบห้า วันนะคะ หรือว่า สอง อาทิตย์ คุณลูกค้าจะรู้สึกได้เลยว่าจากที่ไม่ค่อยอยากจะลุกเดินไปทำอะไรไกลๆ เราจะเดินได้ไกลมากขึ้น อาการเจ็บปวดก็จะหายไป แล้วถ้าหากลูกค้าทานต่อเนื่องนะคะ ให้คนที่บ้านทานเนี่ยทานไปเลยค่ะ สามสิบ วัน หกสิบ วัน ยินบอกได้เลยว่าสามารถลุกเดินไปนู่นได้เลย มีเป็น ห้า กิโลเลย ไม่เจ็บไม่ปวดเข่าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครยังลังเลอยู่รีบเลยค่ะกดตะกร้าตรงนี้ แล้วย้ำว่า special promotion เฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง ซื้อ สี่ แถม สอง และซื้อ ห้า แถม สาม ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเวลาแป๊บหนึ่ง โอ้โห ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง หนึ่ง นาทีสุดท้าย หนึ่ง นาทีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ท่านใดเนี่ยที่ยังไม่ได้กดนะคะ รีบเลยนะคะ สามารถกดสั่งเข้ามาได้เลย เพราะว่าไลฟ์สดนี้เรียกได้ว่าเป็นการคืนกำไรแล้วก็ตอบแทนคุณลูกค้านะคะ ที่ support DulySure ของเราเนี่ยมาอย่างยาวนาน แล้วก็ด้วยยอดออเดอร์ที่ถล่มทลายของเรานะคะ วันนี้เนี่ยเราเลยอยากจะมาคืนกำไรให้คุณลูกค้าค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องรีบสั่งผ่านไลฟ์สด ถ้ายินลงไลฟ์แล้วนะคะ ราคาหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ ก็จะเด้งกลับมาเป็นปกติเลย ดังนั้นใครอยากได้โปรโมชั่นนี้ต้องรีบสั่งนะคะ ย้ำว่าต้องกดผ่านไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้โปรซื้อ สาม แถม หนึ่ง ซื้อ สี่ แถม สอง และซื้อ ห้า แถม สาม ค่ะ เออ ขนาดยีนนะคะ นี่เลยเป็นคนขายเองยังรู้สึกว่าเราต้องตุนค่ะลูกค้า เพราะว่าโปรนี้เนี่ยไม่ตุนไม่ได้ โห นานๆทีนี่ต้องบอกว่าน่าจะครบรอบปีเลยนะคะ ที่เขาจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รีบตัดสินใจแล้วก็สั่งได้เลยค่ะอ่ะและตอนนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดสั่งกันได้ค่ะ และเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ ยินขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กับนม DulySure สามารถทักมาได้ที่แฟนเพจของเราได้เลยค่ะ เรามีแอดมินคอยดูแลบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และในรอบนี้นะคะเดี๋ยวยินขอตัวไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังลังเลเรียนเชิญนะคะ รีบกดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ